สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคน วิชาการงานอาชีพ สอนโดยครูแอน ครูสุภาวดีภูสุมาศค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็พบกันเป็นครั้งที่ 2 ค่ะ เราจะมาต่อหน่วยที่ 1 บ้านน่าอยู่กันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ เรื่องประโยชน์ของการทำงานบ้าน เพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์ข้อที่ 1 นักเรียนอธิบายประโยชน์ของการทำงานบ้าน เพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวได้ 2. นักเรียนจำแนกประเภทของงานบ้านได้ และ 3. นักเรียนเห็นคุณค่าของการทำงานบ้าน เพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ นิทานของเรามีชื่อว่า ข้าวฟ่างจอมเหวี่ยงค่ะ เด็กชายข้าวฟ่างมีฉายาว่าข้าวฟ่างจอมเหวี่ยง เพราะเวลากลับจากโรงเรียน ข้าวฟ่างก็จะเหวี่ยงกระเป๋านักเรียนไปวีด เหวี่ยงถุงเท้าไปวีด เวลาที่เล่นเมื่อเบื่อแล้วข้าวฟ่างก็จะเหวี่ยงของเล่นไปวีด ขนาดอยู่ที่โรงเรียน ข้าวฟ่างยังชอบเล่นเหวี่ยงแขนเลยค่ะ ตามปกติข้าวฟ่างเป็นเด็กเรียนดี เขามักจะตอบคำถามคุณครูได้ทุกคำถามเลยค่ะ แต่วันนี้คุณครูถามว่าเด็กๆเคยช่วยคุณแม่ทำอะไรกันบ้างคะ หนูนิดนั้นยกมือขึ้นก่อนใคร จึงได้ตอบคุณครูเป็นคนแรก หนูนิดช่วยคุณแม่เช็ดจานค่ะ โตโต้บอกว่าโตโต้ช่วยคุณแม่ถูบ้านครับ ป๊อปก็บอกคุณครูเสียงดังฟังชัด ป๊อปเคยช่วยคุณแม่ให้อาหารแมวครับ ส่วนข้าวฟ่างอยากตอบคุณครูบ้าง แต่ก็นึกอะไรไม่ออกเลย เพราะสิ่งที่เคยทำก็มีแต่เหวี่ยง เหวี่ยง แล้วก็เหวี่ยง เมื่อกลับถึงบ้าน เหตุการณ์จึงเปลี่ยนแปลงไป ข้าวฟ่างเก็บกระเป๋านักเรียนอย่างเรียบร้อย ถอดถุงเท้าออก แล้วก็นำไปใส่ไว้ในตะกร้าอย่างเรียบร้อย เก็บของเล่น แล้วก็เก็บเข้าเล่นของเล่น แล้วก็เก็บเข้าที่อย่างเรียบร้อย เมื่อคุณแม่กลับมาถึงบ้านจึงแปลกใจมาก โอ้โห วันนี้บ้านดูเป็นระเบียบดีจัง ข้าวฟ่างจึงเข้าไปกอดคุณแม่ และกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า ข้าวฟ่างอยากช่วยคุณแม่เก็บของให้เรียบร้อย และแบ่งเบาภาระของคุณแม่ เพราะข้าวฟ่างรักคุณแม่ครับ เด็กๆคะ ในนิทานมีใครช่วยเหลืองานบ้านบ้างคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย คุณครูมีคำตอบค่ะ เด็กๆจำคิดเหมือนครูไหมนะ คำตอบคือ คนที่ช่วยเหลืองานบ้านก็จะมี หนูนิดค่ะ ช่วยเช็ดจาน โตโต้ช่วยถูพื้นค่ะ และป๊อปช่วยให้อาหารแมว คำถามต่อไปนะคะ งานที่ข้าวฟ่างช่วยแม่ทำมีอะไรบ้าง จำกันได้ไหมคะ จากนิทานที่คุณครูเล่าให้เด็กๆได้ฟังกัน คำตอบก็คือ เก็บกระเป๋านักเรียน นำถุงเท้าที่ถอดแล้วไปใส่ตะกร้า และเก็บของเล่นเข้าที่ คำถามต่อไปค่ะ นักเรียนคิดว่าควรทำอย่างข้าวฟ่างในตอนแรก คือเหวี่ยงของทุกอย่าง หรือตอนท้ายที่เก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เราไปดูเฉลยกันค่ะ คำตอบก็คือ แบบในตอนท้าย เพราะช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่นะคะ คุณครูยังมีคำถามอีกนะคะ งานบ้านอะไรบ้างที่นักเรียนสามารถช่วยผู้ปกครองทำได้ คุณครูอยากให้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ ใครตอบได้ให้เด็กๆช่วยกันยกมือนะคะ แล้วก็บอกสิ่งที่นักเรียนช่วยผู้ปกครองทำได้นะคะ คุณครูมีแนวคำตอบมาให้เด็กๆค่ะ ก็คือ พับผ้า จัดเก็บของ แล้วก็ยังมีงานอื่นๆที่เราสามารถทำได้อีกนะคะ คำถามต่อไปค่ะ การจัดเก็บของในภาพเป็นสิ่งที่นักเรียนควรทำหรือไม่อย่างไร เรามาดูภาพที่1กันก่อนค่ะ ภาพที่1นะคะ เป็นภาพการจัดเก็บของเล่นค่ะ ส่วนภาพที่2เป็นภาพการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน แนวคำตอบนะคะ เราไปดูกันค่ะ ควรทำค่ะ เพราะจะได้สร้างนิสัยรู้จักพึ่งพาตนเอง และมีระเบียบวินัยในตนเองนะคะ เราไปดูคำถามต่อไปกันนะคะ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองคืออะไร เด็กๆทราบกันไหมคะ อ้าว นักเรียนช่วยกันตอบด้วยนะคะ คำตอบก็คือ งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ที่สามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ คุณครูยังมีคำถามอีกนะคะ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคืออะไร งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้านบริเวณบ้านให้สะอาดนั่นเองค่ะเด็กๆ คำถามต่อไปค่ะ การทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวมีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไร เด็กๆทราบกันไหมคะ เราไปดูแนวคำตอบกันค่ะ คำตอบก็คือ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง ช่วยสร้างนิสัยรู้จักพึ่งพาตนเอง และก็มีระเบียบวินัย ทั้งยังทำให้เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และก็ยังช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะคะ ส่วนงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวจะช่วยสร้างนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ทำให้บ้านสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย น่าอยู่อาศัย และก็ทำให้สมาชิกในบ้านรักใคร่สามัคคีกัน คุณครูมีแผนภาพเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง และงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เรามาดูความแตกต่างกันก่อนค่ะ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองจะเป็นงานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ประจำวันที่ช่วยเหลือตนเองได้ ยกตัวอย่างเช่น การจัดเก็บของเล่นที่เราเล่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์การเรียนหลังจากที่นักเรียนทำการบ้าน แล้วอย่าลืมจัดตารางสอนกันด้วยนะคะเด็กๆ ส่วนงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองนั้น เป็นงานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบริเวณบ้าน เครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เช่น การกรอกน้ำใส่ขวด การประกอบอาหารนั่นเอง ส่วนสิ่งที่เหมือนกันของงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง และงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวก็คือ เป็นงานภายในบ้านที่ทำที่บ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ สรุปความรู้ที่เราได้เรียนไปในวันนี้นะคะ การทำงานบ้านช่วยให้บ้านสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย น่าอยู่อาศัย และทำให้สมาชิกในบ้านมีความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันนั่นเองค่ะ ทุกคนในบ้านก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีชิ้นงานให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ คือจะให้เด็กๆออกแบบและวาดภาพการจัดห้องนอนของตนเอง หลังจากนั้นนะคะ ให้ระบายสีให้สวยงาม ซึ่งในการทำงานนะคะ ขอให้นักเรียนทำงานด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดนะคะ ถ้านักเรียนทำผิดให้ลบให้สะอาดก่อนเขียนใหม่นะคะ แล้วก็ ให้ภาพของนักเรียนดูเรียบร้อยสะอาดและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำงานเสร็จแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้ปกครองช่วยถ่ายภาพชิ้นงานของเด็กๆ ส่งมาในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพของห้องของตัวเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อสกุล ชั้นเลขที่ แล้วก็ เลขที่นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูจะได้ให้คะแนนให้เด็กๆถูกด้วยนะคะ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย